ดูการเลือกตั้งท้องถิ่นวันพรุ่งนี้คุณผู้ชมคะต้องบอกว่าห้ามกระพริบตาเพราะนี่คือการเป็นบทพิสูจน์ความนิยมนะคะของฐานเสียงทางการเมืองบางคนเราเห็นชื่อเห็นหน้าค่าตากันนามสกุลคุ้นๆกันหลายคนนะมีฐานเสียงในพื้นที่ค่อนข้างมากแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วจะมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงการเมืองระดับชาติมากน้อยขนาดไหนฟังการวิเคราะห์กันค่ะ
ยี่สิบ ธันวาคมที่จะเป็นวันเลือกนายกและสมาชิกอบจ.องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีขนาดใหญ่ที่สุดและใกล้ชิดกับประชาชนที่เป็นทั้งผู้บริหารบริการและนิติบัญญัติ การเลือกนายกอบจ.ใช้เขตจังหวัดเป็นเขตเลือกตั้งโดยหนึ่งจังหวัดมีนายกอบจ.ได้หนึ่งคนส่วนสมาชิกอบจ.ใช้เขตอำเภอเป็นเขตเลือกตั้งจำนวนสมาชิกขึ้นอยู่กับจำนวนประชากรซึ่งจะอยู่ระหว่าง ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปด คน การเลือกตั้งท้องถิ่นครั้งนี้ในรอบ เจ็ด ปีมีการเปลี่ยนแปลงทั้งเรื่องข้อกฎหมายและการเมือง ในเรื่องกฎหมายมีพรบเลือกตั้งท้องถิ่น สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เปลี่ยนแปลงเรื่องการเลือกตั้งท้องถิ่นโดยเฉพาะมาตรา สามสิบสี่ การกำหนดห้ามข้าราชการการเมือง สสสว ผู้บริหารท้องถิ่นสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือเจ้าหน้าที่อื่นของรัฐดำเนินการที่เป็นคุณเป็นโทษแก่ผู้สมัครทำให้พรรคการเมืองไม่กล้าส่งผู้สมัครโดยเฉพาะพรรคพลังประชารัฐที่เป็นพรรครัฐบาลหวั่นเกรงการตีความจนนำไปสู่ความผิดถึงพรรค
ก็เกิดการตีความมากมายนะครับว่าตรงนี้รวมไปถึงเรื่องของการห้ามไปช่วยหาเสียงไหมนะแล้วก็ทำให้บรรดาพรรคการเมืองต่างๆเนี่ยก็วิตกกังวลนะครับกับการที่จะมีความผิดตามบทบัญญัติกฎหมายมาตรา สามสิบสี่ ของการเลือกตั้งท้องถิ่นครั้งนี้นะแล้วก็ในพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าไม่มีพรรคไหนเลยที่ได้มีกระบวนการของการส่งผู้สมัครโดยตรงนะครับโดยเฉพาะพลังประชารัฐเองก็แถลงเลยว่าไม่ได้ส่งผู้สมัครโดยตรงในครั้งนี้แต่แน่นอนในทางอ้อมทุกพรรคเขาก็สนับสนุนกันหมดนะเพราะว่าเรื่องของการเมืองท้องถิ่นมันก็คือฐานของการเมืองระดับชาตินะครับ
แม้เปลี่ยนโฉมหน้าการเมืองท้องถิ่นแต่นัยสำคัญและปัจจัยที่จะมีผลต่อการเลือกตั้งคงหนีไม่พ้นเรื่องตระกูลการเมืองระบบอุปถัมภ์เพราะท้องถิ่นเป็นเรื่องของชีวิตประจำวันที่จะต้องแก้ปัญหาน้ำไม่ไหลไฟไม่สว่างทางไม่มีผลงานที่เป็นรูปธรรมภูมิหลังประวัติการช่วยเหลือชุมชนจะเป็นปัจจัยในการตัดสินใจเลือก การเคลื่อนไหวของพรรคและกลุ่มการเมืองที่หวังดึงกระแสการเมืองระดับชาติอาจใช้ได้ในบางพื้นที่ที่เป็นฐานเสียงเดิมอย่างเช่นกรณีของนายทักษิณชินวัตรเชียร์ผู้สมัครในพื้นที่ฐานเสียง
ขอใช้ความรู้ตั้งแต่ยุคไทยรักไทย
ส่วนความหวังคะแนนจากคนรุ่นใหม่ของคณะก้าวหน้า
อยู่ในการเมืองท้องถิ่น ก็คือเรื่องของการแก้ไขปัญหาในชีวิตประจำวันให้กับพี่น้องประชาชน
ชูประเด็นยกระดับเขย่าท้องถิ่น ไม่น่าจะได้ผลประกอบกับการเลือกตั้งท้องถิ่นไม่มีการเลือกตั้งล่วงหน้าและการเลือกตั้งนอกเขตจังหวัด
ดังนั้นเนี่ยการที่จะขับเคลื่อนโดยใช้ประเด็นการเมืองระดับชาตินะครับอย่างหลายๆกรณีเช่นคณะก้าวหน้าที่เขาประกาศเขย่าท้องถิ่นอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยอาจจะไม่ได้ประสบความสำเร็จทั้งหมดนะครับเพราะว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยปัจจัยการเมืองระดับชาติก็คงจะเป็นเรื่องที่มีผลไม่มากนักเพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องที่เป็นนามธรรมนะเช่นการแก้ไขรัฐธรรมนูญเรื่องสิทธิเสรีภาพเรื่องของการเรียกร้องประชาธิปไตยต่างๆอันนั้นมันเป็นนามธรรมแต่สิ่งที่อยู่ในการเมืองท้องถิ่นเนี่ยก็คือเรื่องของการแก้ไขปัญหาในชีวิตประจำวันให้กับพี่น้องประชาชน
กกต.ให้ความมั่นใจการเตรียมการเลือกตั้งปัญหาและอุปสรรคจะไม่เกิดจากกระบวนการเลือกตั้งเพราะเตรียมพร้อมไว้หมดรวมทั้งเรื่องบัตรเลือกตั้งสองใบมีสีต่างกันในแต่ละภูมิภาคเพราะเร่งประชาสัมพันธ์สร้างความเข้าใจ แม้ภาพรวมเป็นไปด้วยความเรียบร้อยแต่ในพื้นที่พบการแข่งขันกันอย่างรุนแรงพบก่อนลงคะแนนมีการร้องเรียนแล้วกว่าร้อยเรื่องซื้อเสียงทำลายป้ายหาเสียงใส่ร้ายผู้สมัครเก็บสำเนาบัตรประชาชนสัญญาว่าจะให้จัดเลี้ยงรวมถึงเจ้าหน้าที่ของรัฐวางตัวไม่เป็นกลางกกต.จัดชุดป้องปรามและผู้ตรวจการเลือกตั้งก็น่าจะสามารถควบคุมการเลือกตั้งไม่ให้เกิดปัญหาได้
ซึ่งผู้ตรวจการเลือกตั้งเนี่ยนะครับเป็นอดีตข้าราชการระดับสูง ซึ่ง มีวุฒิภาวะมีความรู้ความเข้าใจดีเกี่ยวกับเรื่องระบบสังคมอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ บูรณาการร่วมกับ ชุดป้องปรามนะครับชุดเคลื่อนที่เร็วของซึ่งเป็นเจ้าที่ตำรวจนะครับ ซึ่งเป็นนายตำรวจด้วยนะฮะเป็นนายตำรวจด้วยแล้วก็มีชั้นประทวนด้วยเป็นชุดๆไปนะครับลงในพื้นที่ทำงานร่วมกันครับ แล้วก็มีการประสานกันกระทรวงมหาดไทยให้ผู้ใหญ่บ้านแต่ละหมู่บ้านให้ความร่วมมือในการที่จะหาข่าวและให้ข้อมูลกับชุดนี้ฮะชุดที่ส่งลงไปเนี่ยชุดที่ส่งลงไปก็ไปพบผู้ใหญ่บ้านนะครับ ไปหาข่าวอันนี้ถ้าเกิดถ้าเกิดมีที่ใดเนี่ยนะครับมีที่สงสัยชุด ชุดผู้ตรวจการเลือกตั้ง หรือชุดเคลื่อนที่เร็วก็จะเข้าไปหาเก็บข้อมูลทันทีนะครับ กรณีเนี้ยผมว่าวิธีการลักษณะนี้ก็น่าจะทำให้คดีมันมันก็คงจะน้อยลงนะครับ คาดว่านะครับผม
หลังการเลือกตั้งอบจ.ถูกมองว่าจะไม่ส่งผลหรือเปิดประเด็นปัญหาต่อการเมืองระดับชาติโดยเฉพาะภาพลักษณ์ที่สะท้อนถึงรัฐบาลเพราะไม่เหมือนการเลือกตั้งท้องถิ่นอื่นๆอย่างเช่นการเลือกตั้งผู้ว่ากทมที่สามารถนำมาเป็นมุมสะท้อนการเมืองระดับชาติได้ แต่อาจจะใช้เป็นฐานคะแนนวัดคะแนนความนิยมในแต่ละภาคของพรรคการเมืองเพื่อกำหนดการเลือกตั้งในอนาคต พิษณุแป้นวงศ์สำนักข่าวไทยอสมท รายงาน